อลงกตพูดภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมขอพูดคำแมฝากบอกพี่แสวงบุญมีสักหน่อยแสวงบุญมีเอ้ยมองมโน มึงเกราะปานเจียไม่พี่โคนไม่พี่ ปูนโคเน่ ได้ดิบได้ดีอย่าเป็นวัวลืมตีน ที่สังคมมันวุ่นวายทายทักกันมามีแต่คนบุรีรัมย์ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อเขากระโดงไม่ว่าจะเป็นเรืองไกรลีกิจวัฒนะหรือแสวงบุญมีแม้แต่ตัวผมทนายอั๋นบุรีรัมย์ก็มาจากจังหวัดบุรีรัมย์อลงกตพูดภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมขอพูดคำแม ขอพูดคำแมฝากบอกอพี่แสวงบุญมีสักหน่อยแสวงบุญมีเอ้ย มองมโน มึงเกราะปานเจีย ไม่พี่โคนไม่พี่ ปูนโคเน่ แสวงบุญมี นะได้ดิบได้ดีอย่าเป็นวัวลืมตีน อย่าเป็นวัวลืมตีนนะครับอย่าลืมกำพืชตัวเองขอบคุณฮะ